สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นะครับโทรศัพท์เออ YouTube โอ้โห อันนี้ ของพี่มวลเนาะพี่เอี่ยม เก็บปลูกเป็นผักสวนครัวโอ้ แล้วก็น้ำ เนี่ยนี่น้ำ เอ่อที่ผลิตมาเป็นน้ำจาก โซลาร์เซลล์ที่ท่านนั้น เจาะแล้วก็ สูบมารดผักโอ้โหดูท่านผู้ชมผักของแก งามมากเลยแล้วก็มีปุ๋ยคอกปุ๋ย มูลสัตว์นะมูลวัวมูลหมูขี้หมูขี้วัวเนาะ ดูสิโอ้ งามจังเลยงามมากๆเลย กระเพราแกบอกว่า อยากกินโอ้โหอยาก <laughs> อยากเอาไปผัดก็มาเก็บได้เด้อปูเหมียนบอกโอ้หนูสิเกรงใจจังเลยแต่เราก็ เอาไปเฉพาะ <coughs> ไม่อยากเอาไปเยอะเนาะ ไม่เคยเข้ามาเลยนะเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนองสระนะครับแกมีปลาทุกชนิดปลานิลปลาตะเพียน เลี้ยงไว้เป็นอัน สำหรับไว้อยากกินอยากบริโภคแกก็มา จับไปนะครับ ติดใจตรงกะเพรานี่แหละงามจังเลยงามมากเลย เดี๋ยวขอตัดเนาะเอาตะไคร้มาตัด ไปผัด นี่ โหงามจังพี่น้องจ๋า ดูสิ กะเพราล้วนๆเลยสดๆ พริกก็มีเห็นไหมนะพริก พริกก็สดโอ้โหดกมากๆเลย โอ้แกขยันมากเลยพี่นะ อันนี้ผักชีลาวออกดอกออกนั่นแล้วรอที่ จะ เป็นเมล็ดต่อไปเป็นพันธุ์ต่อไปโอ้โหดูพริกสิ ดกมากมายเลยอ่ะทั้งแปลงเลยท่านผู้ชมจ๋า ผักขมก็มีนี่ ขมเอ่ย สวนครัว พริกแก ดกทุกต้นเลยนั่นน่ะ ดกจริงๆส่วนนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจเรียกไม่ถูก เต้าโบ บอนหรือเปล่าไม่แน่ใจดูสิ โอ้โหงามมากเลยครับท่านผู้ชมดูสิ มันคืออะไรไม่รู้บอนหรือเปล่า เผือกหรือบอน โอ้อันนี้คะน้า คะน้าก็สวยสดดูสิ คะน้าของแกปลูกไว้น่ะ ทำราดหน้าอร่อยมากเลยน่ะ โอ้ยดูสิพริก มีทุกอย่างเลยผมไม่เคยเข้ามาเลยนะเนี่ย นี่กระเทียม กระเทียมซอนะ เนี่ย ออก ออกแล้วนี่ ออกหัวแล้วนี่ท่านผู้ชมอันนั้นมะเขือ พืชผักสวนครัวของแกเนี่ย เอ้าทำไมฉันถ่ายผิดเหรอ โหท่านผู้ชม สวยงามมากเลยเนี่ยดูพริกสิ ดก ดกมากๆเลยท่านผู้ชมครับดกเหลือเกิน โอ้โห ขอบคุณนะเบอร์พี่ที่อุตส่าห์ให้น้องมาเก็บไปกินแต่ผมจะเก็บใบกะเพราอย่างเดียวเนาะ เพราะพริกมีแล้ว โอ้โหไม่เคยเข้ามาเลยกระดกมากเลยดูสิ ดกจริงๆท่านผู้ชม และนี่ผักธรรมชาติก็ยังมีนี่สลาบติวนะ ผักอันนี้ดั้งเดิมโบราณโบราณเนี่ยขึ้นดีมากเลยโอ้โหพริกดกขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ม้วนพริกพี่ดกมากเลย ผมไม่เคยเข้ามาท่านผู้ชม เนี่ยเพิ่งเข้าเพิ่งเข้ามาเนี่ย ดูสิผักสวนครัวพี่สาวพี่ประมวล โอ้ยดกมากๆเลยท่านผู้ชมดูสิ ผักชีลาว ออกดอกหมดแล้ว ดูพริกสิ น้องสาแกปลาเยอะเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นข้าวนาปรังนะครับ โอ้ยผักนี้มาออกเยอะจังเลยนี่ออกช่อเดี๋ยวมันก็แตกขยายเผ่าพันธุ์เนี่ยเนี่ย สลับตีวนะ ดูพริกสิ โอ้ยดกมากๆเลย โอ้ยแกปลูกได้งามจังงามเท่ๆเลย เนี่ยดูพริก ต้นนี้สิ ปลูกงามมากเลยอ่ะ ล่อขลัง แพรอุ้ยแพรพี่น้อง เนี่ยกะเพรา โอ้ย ขออนุญาตเก็บเด้อ เก็บอันนี้ก่อนเนี่ยไปผัดกะเพราคืนนี้เย็นนี้ เอาไปพอกินเนาะ อย่าไปเยอะเดี๋ยวมันเหลือแล้วมันจะเหี่ยวเสียดายของ ขอบพระคุณมากๆเลยกะเพรา กะเพรางามมากเลยครับเนี่ย โอ้ย ผมไม่เคยเข้ามานะพี่เนี่ยตั้งแต่วันนี้วันแรกที่ ที่เข้ามาน่ะแกบอกว่าปู้ อยากกินอะไรก็ไปเก็บในพื้นที่ในสวนได้เลยไอเราก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาเนาะ ก็เลยวันนี้ถือวิสาสะบอกแล้วล่ะ ที่จะเข้ามาเก็บกะเพราไปผัดกะเพรากบกินซะหน่อย โอ้ย งามมากเลยขนาดเนี้ย ไม่มีแมลงมารบกวนเลยพี่น้องจ๋า ดูสิ โอ้ยกระโอกกระเพราเกิดหอมหอม ดงกะเพราทั้งนั้นเลยไม่เคยมาเลยเนี่ย เนี่ยบ้านผมอยู่ตรงนี้เองนะแต่ผมไม่เคยเข้ามาเลย โอ้ ฮัลเตอร์แบบเจ นี่ผักบุ้งก็มีเน่ผักบุ้งก็มี เนี่ยพี่น้อง ผักบุ้งก็มี ตระกูลนะ โอ้โหกระเพราทั้งนั้นเลย หอมหอม นี่มะเขือพวง มะเขือพวง ใช่หรือเปล่าเหอะมะเขือนั่นแหละ เนี่ยหอมก็มี เอาโอ้ยละออ งามมากงามโพดงามโพ งามจริงๆเลยนะ โอ้ ฮัลเตอร์ ฟางเก่านี่เอาไปสต็อกทำเห็ดฟางก็ได้อีกเนี่ย สมบูรณ์ สมบูรณ์ทุกอย่างเลยในสะเดา ต้นสะเดาก็มี โอ้ยตีนเพลโอ้ยเพลเน่ ดกดกจริงๆ ดกแบบไม่เกรงใจใครเลยนะดกจริงๆแล้วลูกก็งามงามเนี่ยดูสิ โอ้ยผักขมน่ากินจังเลยนะครับเนี่ย ไปลวกจิ้มกับจิ้มกับไอ้นี่นะ เอ่อน้ำปลาร้าน่ะตึประเหาะนะโซลาร์เซลล์แกจะ ดูดน้ำแล้วก็ไปเก็บในถังแล้วก็แกจะปล่อยรดผัก รดผักบริเวณ หนองสระแกน่ะดูสิสวยงามมากทีเดียวบวนี้ผักปะตีนะผักขมนะ มีไฟโซลาร์เซลล์ด้วย เวลานั้นก็แมลงมันจะมาลง สระปลาก็จะกินพวกแมลงลงในน้ำสบายเลยอีกตัวหนึ่ง ดีจังเลย เดี๋ยวไปดูข้าวแกหน่อยสิข้าวนาปรางแกน่ะ โอ้สุดยอดเลย สัปปายะน่าดูสวยงามท่านผู้ชม โอ้โหข้าวงามแท้ โอ้ยมะม่วงก็ดกท่านผู้ชม มะม่วงโอ้ยดกมากมายก่ายกองเหลือเกินโอ้โหดูสิ ไม่ไม่อยากเลยนะครับเนี่ยบ้านแกนะสวนแกนะครับโอ้ยเนี่ยอันนี้ก็รุ่นแรกมั่งนี่ลูกโตพอกินแล้วนี่ โอ้ แล้วเนี่ยไอ้ที่เกิดมารุ่นหลังอีกนะ จักจะกินยังไงหมดเนี่ย ดูพวงนี้สิ โอ้ย พามาชมสวนพี่มวลเนาะพี่ประมวลพี่เอี่ยมขอบคุณที่อนุญาตให้มาเข้าชมสวนชมพื้นที่มารีวิวดูสิพี่น้องจ๋าดกมากเลยมะม่วงของแก โอ้ยดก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 มากมากเลยดูสิ ข้าวแกน่ะ ข้าวแกไม่แตกต่างจากไอ้ข้าวนาปีเลยนะเนี่ยข้าวนาปรังงามมากเลยท่านผู้ชมจ๋าดูสิ โอ้ยรอเลยวะ ว่านี่ดูดูจิงกอมนี่สิ โอ้ยพวงนี้นะ มะม่วงอะไรดกขนาดนั้นอ่ะ รังมดแดงมีไข่ไหม ไม่มีโหดูสิลูกนี้โตแล้วนี่ พร้อมเก็บไปกินแล้วนี่ พร้อมเก็บไปตำปนแล้วนี่แต่ดูสิมันออกรุ่นหลังมาอีกนะครับ ออกมาเยอะแยะไปหมดเลยดูสิ ดกมากๆเลยดกจริงๆ ดูสิฝั่งนี้อ่ะ โอ้ยดกมากเลย ก็ไม่เคยเข้ามานะเนี่ย ดูสิข้าวแกน่ะงามมากเลยท่านผู้ชม หญ้าไม่มีเลยนะ ข้าวล้วนๆเลย ตื่นเต้นจังวะ งามมากเลยนะ โอ้ย พูดว่างามไม่หลุดไม่ไม่ไม่ขาดปากเลยนั่นน่ะเพราะมันงามจริงๆสวยจริงๆเลย อืม อันนี้ก็คือมะกอกน้ำ กำลังออกดอกอีกแล้วเนี่ย โอ้ยดูข้าวแกสิงามมากเลย งามจริงๆนั่นน่ะ โอ้ยขอบคุณมากที่อนุญาตให้เข้ามาดูเข้ามาเยี่ยมชม เราก็ได้ใบกระเพราไปผัดไอ้กบด้วยนะกบไอ้เขียวให้โหยดูสิข้าวแก อุดมสมบูรณ์ที่สุดเลย ไม่มีหญ้าแม้แต่นิดเดียวเลยเนี่ยดูสิ เหมือนฤดูกาลข้าวนาปีไม่มีผิดเลยท่านผู้ชมครับ โอ้ดูมีไซด้วยตรูตรู มีมองด้วยนี่ มีทุกอย่างเลยนะ สุดยอดเลยนะครับ มาเที่ยวชมสวนพี่ โอเคผู้ชมอ่ะเนาะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ด้วยคลิปนี้มาพามารีวิว ดูหนองสระพี่ประมวลพี่เอี่ยมเนาะจำปาทองรูปปลานะดูสิ แล้วก็มาขอใบกระเพราไป ผัดทำอาหารมื้อเย็นด้วยขอบคุณอย่างยิ่งทีเดียวนะครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รัก ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับก็ไลค์กดติดตามให้กำลังใจพี่ดาร์ลิ่งด้วยเด้อจะได้ ทำคลิปนำเสนอบรรยากาศ เก่าๆบรรยากาศใหม่ๆเยี่ยมชมต่างๆ <coughs> ตรงไหนที่ อยากให้พาเที่ยวชมก็คอมเมนต์มาได้ติชมมาได้เด้อ ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ จะได้นำเสนอสาระเรื่องราวดีๆมาเป็น ให้ผู้ชมได้ทัศนะได้ชมกันท่านผู้ชมครับก่อนจบบริเวณนี้เมื่อก่อนนะตอนที่ช่วงน้ำท่วมนะน้ำทั้งนั้นเลยครับเนี่ยระดับน้ำมันท่วมมิดหมดเลยนะครับ ท่วมจนไม่มีที่ ข้าวไม่มีเหลือเลยดูสิแปลงตรงนั้นนะร่องรอยนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงเหลืออยู่บ้าง น้ำทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ ก็พามาเที่ยวชมบรรยากาศเลาะทุ่งนาอีสานบ้านเรานะครับ ขอให้ผู้ชมทุกท่านยังโชคดีมีความสุขมีความรักในวันที่วันวาเลนไทน์ในที่จะถึงในวันต่อไปนี้ในในในวันข้างหน้านะครับให้ทุกท่านมีความสุขสันต์วัน วาเลนไทน์ทุกท่านให้มีความสุขกายสุขใจนะครับร่ำรวยทุกคนเด้อสวัสดีครับ ปลา ดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแสงสีทองเรืองรอง บรรยากาศเงียบสงบเหลือเกินช่วงนี้ก็ใกล้จะลับขอบฟ้า พระอาทิตย์ หมดไปอีกหนึ่งวัน นี่แหละวันเดือนคล้อยลับ หมดไปแต่ละวันแต่วินาทีช่างรวดเร็วเสียเหลือเกินท่านผู้ชมครับ ดวงอาทิตย์จะลาลับขอบฟ้าไปแล้ว